สหกรณ์แปลว่าการทำงานด้วยกันหมายถึงผนึกกำลังผู้ทำงานเกี่ยวข้องกันการทำงานที่เกี่ยวข้องกันนั้นให้พลักพร้อมกันทุกด้านและต้องกระทำงานนั้นด้วยความรู้ความสามารถด้วยความซื่อสัตย์สุจริตด้วยความเมตตาหวังดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันและกัน จึงจะเป็นสหกรณ์แท้ซึ่งมีแต่ความเจริญก้าวหน้าและอำนวยประโยชน์อันพึงประสงค์ เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ถือเป็นวันที่สำคัญอีกวันหนึ่ง ของข้าราชการกรมสามัญศึกษา นายอภัยจันทวิมล ซึ่งในขณะนั้น ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมสามัญศึกษา ได้เห็นว่าการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์และเครดิตสถานสำหรับคนมีเงินเดือนจะเป็นการช่วยส่งเสริมให้บรรดาข้าราชการได้มีการออมทรัพย์และช่วยปลดเปลื้องหนี้สินให้แก่ข้าราชการได้เป็นอย่างดี ประกอบกับเป็นการสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่ให้มีการจัดตั้งสหกรณ์จึงได้มีการประชุมคณะผู้เริ่มก่อตั้งสหกรณ์ซึ่งประกอบด้วยหัวหน้ากองในกรมสามัญศึกษา ศึกษาธิการจังหวัดพระนครและศึกษาธิการจังหวัดธนบุรีกับศึกษาธิการอำเภอต่างๆในจังหวัดพระนครและธนบุรีมีผู้สมัครเข้าเป็นสมาชิกในชั้นแรกนี้จำนวน สี่ร้อยแปดสิบสาม คนจดทะเบียนสหกรณ์ในชื่อว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกรมสามัญศึกษาพระนครและธนบุรีจำกัดสินใช้ เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง และได้เริ่มดำเนินการประกอบธุรกิจตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง เป็นต้นมา ซึ่งในปีแรกสหกรณ์มีกำไร หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท เก้าสิบสาม สตางค์ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกรมสามัญศึกษาจำกัดเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า สหกรณ์มีสำนักงานอยู่ในตัวอาคารของกรมสามัญศึกษา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้ย้ายที่ตั้งสำนักงานมาอยู่อาคารสมานฉันท์ชั้น สี่ จึงทำให้ตอบสนองการให้บริการสมาชิกได้อย่างสะดวกและมีประสิทธิภาพทำให้กิจการของสหกรณ์เจริญก้าวหน้าเป็นลำดับจนถึงปัจจุบันเป็นเวลา ห้าสิบเจ็ด ปีมาแล้ว เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการส่งเสริมผลประโยชน์แก่สมาชิกอย่างแท้จริง สหกรณ์ได้ดำเนินงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า เป็นสหกรณ์ที่มั่นคงยั่งยืน บริหารงานโปร่งใส ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย ให้บริการเป็นเลิศเพื่อสมาชิกและช่วยเหลือสังคม สหกรณ์ยังได้กำหนดขอบเขตพันธกิจในการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาระบบการบริหารจัดการองค์กรให้มีประสิทธิภาพสูงสุด สอง พัฒนาระบบการบริหารจัดการเพื่อให้เกิดประสิทธิผลสูงสุดในเชิงธุรกิจ สาม พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศให้ทันสมัย สี่ พัฒนาประสิทธิภาพให้บริการและจัดสวัสดิการเพื่อสมาชิกอย่างหลากหลาย ห้า ส่งเสริมสนับสนุนและช่วยเหลือสังคม รักองค์กรเสมือนบ้าน รักเพื่อนร่วมงานดุจพี่น้อง รักสมาชิกทั้งผองดังคนในครอบครัว สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกรมสามัญศึกษาจำกัด บริหารงานด้วยความโปร่งใส รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพภายใต้การนำของคณะกรรมการดำเนินการและผู้ตรวจสอบกิจการที่มาจากการมีส่วนร่วมของสมาชิก ด้วยการเลือกตั้งจากที่ประชุมใหญ่ บริหารงานภายใต้คณะกรรมการดำเนินการ ด้วยการทำงานอย่างรอบคอบรัดกุมของคณะกรรมการดำเนินการ รวมทั้งการทำงานอย่างมุ่งมั่นและมืออาชีพของฝ่ายจัดการ ส่งผลต่อความก้าวหน้าเติบโตทำให้สหกรณ์เป็นที่ยอมรับของสมาชิกและขบวนการสหกรณ์
การบริหารจัดการสหกรณ์นะครับประธานมีหน้าที่ดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบหน้าที่ตามข้อบังคับที่ หกสิบสาม ควบคุมดูแลดำเนินการทั่วไปของสหกรณ์ให้เป็นด้วยความเรียบร้อย และอยู่ในวัตถุประสงค์ของสหกรณ์ นอกจากนี้ ยังมีแนวนโยบายกำหนดนโยบายใหม่ๆเป็นแผนกลยุทธ์เช่นการพัฒนาบุคลากรการพัฒนาการสถานที่และพัฒนาระบบสารสนเทศและประชาสัมพันธ์ให้เป็นไปตามค่านิยมวิสัยทัศน์และพันธกิจของสหกรณ์เพื่อให้สหกรณ์พัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีเพื่อสร้างความพึงพอใจและประโยชน์สูงสุดให้แก่สมาชิก
สหกรณ์มีการให้บริการอย่างหลากหลาย อำนวยความสะดวกและสิทธิประโยชน์แก่สมาชิกอย่างครบวงจร อาทิ ฝ่ายสินเชื่อให้บริการด้านเงินกู้ แบ่งเป็นเงินกู้เพื่อเหตุฉุกเฉิน และ เอ ที เอ็ม ไอ ดี เงินกู้สามัญ เงินกู้สามัญโครงการเฉพาะ เงินกู้สามัญวิทยาฐานะ เงินกู้สามัญเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เงินกู้พิเศษ และเงินกู้พิเศษเพื่อที่อยู่อาศัย ฝ่ายการเงินให้บริการด้านเงินฝากได้แก่เงินฝากประจำ สิบสอง เดือน ดอกเบี้ยร้อยละ สองจุดเจ็ดห้า ต่อปี เงินฝากออมทรัพย์ ดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่ง ต่อปี เงินฝากออมทรัพย์พิเศษ ดอกเบี้ยร้อยละ สาม และ สามจุดหนึ่งห้า ต่อปี และเงินฝากเพิ่มพูนทรัพย์ ยี่สิบสี่ เดือน ดอกเบี้ยร้อยละ สามจุดสองห้า ต่อปี เดือนที่ ยี่สิบสี่ ร้อยละ สิบ ต่อปี ฝ่ายบริหารทั่วไป ให้บริการด้านสวัสดิการแก่สมาชิกและครอบครัว รวมทั้งการช่วยเหลือสมาชิกด้านต่างๆ เป็นส่วนเสริมที่จะให้สหกรณ์เป็นที่ไว้วางใจและเชื่อมั่นจากสมาชิกมากขึ้น อาทิเช่น ทุนสาธารณประโยชน์เพื่อเป็นทุนการศึกษาบุตร ทุนสาธารณประโยชน์เพื่อบำเพ็ญกุศลศพ บิดา มารดา คู่สมรสบุตร ทุนสาธารณประโยชน์เพื่อช่วยเหลือกรณีประสบภัยพิบัติ เงินช่วยเหลือสมาชิกประสบอุบัติเหตุ เงินบำรุงขวัญสมาชิกอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ เงินบำรุงขวัญสมาชิกอาวุโส อายุครบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ ปีบริบูรณ์ เงินสงเคราะห์สมาชิกถึงแก่กรรม ฝ่ายกฎหมายและติดตามหนี้ ให้บริการด้านคำปรึกษาแก่สมาชิกที่มีปัญหาการชำระเงิน สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกรมสามัญศึกษาจำกัด ซึ่งทายาทจะได้รับเงินสงเคราะห์จำนวนสุทธิประมาณ สองแสน บาทเมื่อสมาชิกถึงแก่กรรม นอกจากการให้บริการสมาชิกแล้ว สหกรณ์ยังได้นำเงินไปลงทุนตราสารทางการเงิน ซื้อพันธบัตร หุ้นกู้ และยังให้สหกรณ์อื่นกู้เงิน ส่งผลให้ผลตอบแทนของสหกรณ์เติบโตอย่างต่อเนื่องทุกปี
ตั้งแต่เริ่มมาใช้บริการของสหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยรู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริการจากเจ้าหน้าที่ที่พูดจาน่ารัก แล้วก็บางอย่างที่เรากลุ้มใจหรือเครียดเรื่องการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะพยายามแนะนำซึ่งซึ่งบางครั้งเนี่ยเราไม่ทราบด้วยซ้ำยังไม่ทราบว่าสหกรณ์เนี่ยมีบริการที่ที่ช่วยเหลือสมาชิกอีกตั้งหลายอย่าง ก็เลยอยากจะเชิญเชิญชวนเพื่อนๆ ทั้งที่เกษียณและยังไม่เกษียณเนี่ยค่ะได้มาติดต่อสหกรณ์ก็จะได้ความรู้ความเข้าใจมากขึ้นนะคะ
ก็ <clears throat> สหกรณ์นี่ก็ ดีนะครับผมคิดว่า มันทำให้ผมได้ ได้ออมทรัพย์และสิ้นปีก็มีประโยชน์มีปันผลให้นะครับ ตอนนี้ก็ เรียกว่าเหลือเงินในสหกรณ์ก็เป็นแสนนะครับก็อยู่ๆก็ก็ได้มาเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นการฝึกนิสัยเราให้รู้จักการประหยัดการออมนะครับ
สำหรับ การดำเนินงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูกรมสามัญศึกษาจำกัดของเรานั้นเราจะพยายาม มุ่งมั่นในการพัฒนาสหกรณ์ของเราให้มีความเจริญก้าวหน้า ให้เป็น ที่ศรัทธาของมวลสมาชิกนะครับโดยเรายึดหลักว่าสมาชิกมั่งคั่งสหกรณ์มั่นคงบริการด้วยใจโปร่งใสทุกขั้นตอนสมาชิกต้องมาก่อนผลกำไรย้อนคืนสมาชิกครับ
จากการบริหารงานของคณะกรรมการทำให้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูกรมสามัญศึกษาจำกัด เติบโตขึ้นอย่างมั่นคงก้าวหน้าและเป็นหลักประกันของมวลสมาชิกส่วนใหญ่ จนถึงปัจจุบัน สหกรณ์มีสมาชิกกว่า สองหมื่นสองพัน คน มีทุนดำเนินงานมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ทุนเรือนหุ้นมากกว่า หกพันสี่ร้อย ล้านบาท เงินฝากมากกว่า สองพันห้าร้อย ล้านบาท และเงินให้กู้แก่สมาชิกจำนวนมากกว่า ห้าพันเก้าร้อย ล้านบาท ถือเป็นองค์กรสำคัญ ที่ส่งเสริมสนับสนุนคุณภาพชีวิตของสมาชิกอย่างแท้จริง เราจะยึดมั่น มุ่งมั่น และพัฒนาการให้บริการ รวมถึงการจัดสวัสดิการแก่มวลสมาชิก และกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างไม่หยุดยั้ง สมดังเป็นสหกรณ์ที่มุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิก และเอื้ออาทรต่อสังคม เป็นสหกรณ์ที่มั่นคง ยั่งยืน บริหารงานโปร่งใส ใช้เทคโนโลยีทันสมัย ให้บริการเป็นเลิศ เพื่อสมาชิกและช่วยเหลือสังคม